สวัสดีค่ะ ใบเตยชัชนกตันสุเจริญยิ่งค่ะ พรีเซนเตอร์อาหารเสริม Jejuvita จากคาร์มาร์ทค่ะ วันนี้เนี่ยใบเตยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากสาวๆทุกๆคนเลยนะคะ ว่าทำยังไงเนี่ยให้ผิวทั้งขาวสวยใสเหมือนสาวเกาหลีเลยล่ะค่ะ นี่เลยเป็นสตรอเบอรี่กูต้าแท็บเล็ตเม็ดอมขนาดจิ๋วที่ใบเตยเนี่ยพกพาไว้ในกระเป๋าทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามินซีกลูตาไทโอนที่ช่วยทำให้ผิวใบเตยเนี่ยขาวกระจ่างใสแถมที่สำคัญเนี่ยรสชาติอร่อยมากๆด้วยอย่าลืมเลยนะคะ ถ้าอยากให้ผิวขาวกระจ่างใสแบบ bling bling เร็วๆเลยเนี่ยควรอมไว้ที่ข้างกระพุ้งแก้มค่ะ และนี่เลยที่ใบเตยทานทุกๆวันเป็นประจำ 1 เม็ดก่อนอาหารนะคะ คือ lgluglu ซึ่งมีส่วนผสมหลักเลยนะคะ เป็น L-กลูตาไทโอน และก็มีกรดอะมิโนทั้งหมด 3 ชนิดเลย และที่สำคัญเนี่ยมีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วย ซึ่งช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวใบเตยเนี่ยขาวกระจ่างใสเหมือนสาวเกาหลีเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยที่ใบเตยอยากจะแนะนำให้สาวๆที่ต้องการมีหุ่นสวยเพรียวเลยค่ะ lcarcar ซึ่งมีส่วนผสมจาก L-Carnitine และ amino acid ซึ่งช่วยเร่งในการเผาผลาญสลายไขมันนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเห็นผลไม่รวดเร็วทันใจ อย่าลืมทานวันละเม็ดก่อนออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเร่งในการสลายไขมันได้ค่ะ ปัญหาสิวต้องนี่เลย amizn ซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ คือ zinc amino acid ค่ะ ช่วยในการแก้ไขปัญหาการเกิดอีกทั้งยังช่วยลดความหมองคล้ำของใบหน้า และเผยให้ผิวกระจ่างใส อย่าลืมรับประทานวันละ 1 เม็ดก่อนอาหารทุกๆวันนะคะ นี่เลย collaq ซึ่งมีส่วนผสมจากคอลลาเจนเปปไทด์จากปลานะคะ และที่สำคัญมีโคเอนไซม์ Q10 ช่วยบำรุงผิวพรรณเนี่ยให้กลับมาชุ่มชื้นและเต่งตึงอีกด้วย อีกทั้งยังลดอาการผิวแห้งกร้านให้กลับมานุ่มชุ่มชื้น และเพิ่มความแข็งแรงให้กับเล็บและเส้นผมผลิตภัณฑ์น้องใหม่จาก Jejuvita collala คอลลาเจนชนิดชงดื่มกลิ่น mixed berry ที่มีคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศอิตาลีถึง 10,000 มิลลิกรัมเลย อีกทั้งยังรวมคุณประโยชน์ทั้ง L-กลูตาไทโอน โคเอนไซม์ Q10 และมัลติวิตามิน ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส เนียนอมชมพู และบอกลาริ้วรอยความหมองคล้ำไปได้เลยค่ะ สามารถชงได้ในทั้งน้ำเย็นและก็น้ำอุ่นเลยนะคะ ไปเนี่ยมาดูใบเตยสาธิตการชง collala ไปทานกันนะคะ จากนี่เลยน้ำเปล่านะคะ ธรรมชาติ 200 มิลลิลิตร หรือประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ collala จากนั้นใบเตยก็จะ เทผง collala ลงไปนะคะ จนหมดซองเลย เริ่มคนเลย นี่เลยใบเตยชง collala กลิ่น mix berry เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมดื่มเลย สีน่ารับประทานมากๆเลย และที่สำคัญเลย ถ้าสาวคนไหนอยากมีผิวขาว สวย กระจ่างใส นุ่มลื่น อมชมพู ต้องทาน collala กลิ่น mix berry นะคะ แบบใบเตยทุกๆวันเลยค่ะ